สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตรงประเด็นสำหรับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับอ้างอริยสัจสี่ นะแก้ปัญหาไฟฟ้าแพง คนเขาวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ ว่าถ้าคุณไม่รู้ธรรมะอย่างแท้จริง คุณอย่าไปสอนธรรมะ คุณอดิศรเพียงเกษบอกว่าโจรห่มผ้าเหลือง นะยังริมาสอนธรรมะ <laughs> ก็ตรงเพลงนะโจรห่มผ้าเหลืองยังริมาสอนธรรมะนี่ก็ตรงเพลงนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาปล้นอำนาจ มาจากการยึดอำนาจจากการปฏิวัติรัฐประหารแย่งอำนาจจากประชาชน ก็เปรียบเสมือนที่มาเป็นพระ เอาผ้าเหลืองมาห่มไม่มีการอุปชา และวันดีคืนดีก็ขึ้นธรรมะเทศเรื่อง ธรรมะ มาเทศเรื่องอริยสัจสี่กับการแก้ปัญหาไฟฟ้าแพง บอกว่าถ้ามันจะแพงมันขึ้นมันก็ต้องขึ้น นะ ต้องไปดูว่ามันเหตุเกิดจากอะไร วันนี้ผมจะสอนอริยสัจสี่ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ฟังให้ดีๆนะพลเอกประยุทธ์ อริยสัจสี่มันคืออะไร โปรดเข้าใจด้วยนะครับ นะ โปรดเข้าใจด้วยครับผมนี่จบปริญญาเอกด้านพุทธจิตวิทยานะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่อยากข่มภาษาอย่างนี้แต่ว่าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะสอนธรรมะ คุณจะอ้างเหตุหลายๆประการนี่นะคุณต้องมีความรู้ที่แท้จริงครับ บอกว่าของมันขึ้นราคาน้ำมันมันขึ้นราคาไฟฟ้ามันขึ้นราคาเนี่ยไปดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรไปดูทุกข์ ไปดูสมุทัย ไปดูนิโรธไปดูมรรคก็ไปดูอริยสัจสี่ อันนี้เป็นคำสอนพระพุทธศาสนานะครับถือว่าเป็นหลักสำคัญ นะฮะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย วันนี้จริงๆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องเข้าใจก่อนนะครับ ทุกข์คืออะไร ทุกข์นี่หมายถึงทุกข์ของประชาชนนะครับทุกข์ของประเทศชาติ ทุกข์เนี่ยคือตัวของทุกข์ นะทุกข์วันนี้คืออะไรอ่ะ ทุกข์วันนี้มันอะไรมั่งหนึ่ง ของแพงค่าแรงถูกหนี้สินอีลงตุงนาง นะ แล้วก็ของขึ้นราคาค่าไฟแพงค่าภาษีแพงขูดรีดขูดเนื้อภาษีอันนี้มันทุกข์ที่เกิดขึ้นกับประชาชนไม่มีเงินหามาใช้ ทุกข์ปัจจุบันทุกข์อีกประการหนึ่งคือตื่นมาป๊บ เห็นหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาก็ทุกข์แล้วครับ ก่อนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะท่านผู้ชมใช่ไหมทีวีนี่หมดไปหลายเครื่องนะครับ แต่ก่อนพอแถลงข่าวเราก็ถีบทีวีทิ้ง เห็นหน้าประยุทธ์แถลงแล้วเขาถีบทีวีทิ้งครับ ทุกประชาชนก็เห็นหน้าประยุทธ์ ทุกข์ว่าคุณปล้นอำนาจมา ต่อให้มาจากการเลือกตั้งทุกข์ว่าอะไรเพราะคุณไปเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญเพื่อสืบทอดอำนาจตนเองเอาสว250คน มาไว้เลือกตนเอง กติกาไม่เป็นกติกามันก็เลยเป็นทุกข์ของพี่น้องประชาชนทุกข์ของประเทศ นี่คุณต้องเข้าใจให้ได้อย่างนั้นนะครับ แล้วคุณจะเอาอริยสัจสี่มาแก้ปัญหาเนี่ยคุณต้องเข้าใจอย่างนั้นคุณต้องเข้าใจในองค์รวมไม่ใช่เฉพาะค่าไฟคุณก็สอนผิดแล้ว ค่าไฟมันขึ้นราคาคุณต้องไปดูว่าเหตุแห่งปัญหามันคืออะไร อันนั้นไม่ใช่การแก้ปัญหาอันนั้นเขาเรียกว่าแก้ตัวพลเอกประยุทธ์ ค่าไฟมันขึ้นเพราะน้ำมันมันขึ้นมันลบระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่าไฟมันเลยขึ้นเพราะน้ำมันมันขึ้นราคาอันนั้นเขาเรียกว่าแก้ตัว ไม่ใช่เป็นเรื่องของอริยสัจสี่ครับ เมื่อทุกข์มันเกิดขึ้นกับประชาชนถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาดูว่าเอาละทุกข์มันเกิดขึ้นจริงวันนี้ทุกคนยอมรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายอมรับว่าค่าไฟขึ้น เนี่ยมาม่าจะขึ้นจาก6 บาทเป็น8 บาทพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็รู้ครับ นะและยังไม่พออีกนะยังไม่พูดบอกว่ามันก็ต้องดูสมเหตุสมผล นะดูหมายความว่าถ้าไม่ขึ้นในเขาเดี๋ยวเขาก็เจ๊งเขาก็ปิดไปอันนี้แหละครับคือตัวปัญหา ตัวปัญหาคือคุณ ไม่มีวิธีคิดไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่มีกระบวนการคิดในการแก้ปัญหา อันนี้คือตัวทุกข์คือตัวคุณ นะครับทีนี้มาดู เหตุแห่งทุกข์ก็คือสมุทัย นะเหตุแห่งทุกข์หรือเหตุแห่งปัญหา อันนี้ ภาษาพุทธครับ เหตุแห่งปัญหาเพราะอะไร ก็คุณนั่นแหละ <laughs> เหตุแห่งทุกข์อ่ะ เหตุแห่งทุกข์ก็เพราะประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละครับ ตราบใดคุณยังอยู่ทุกข์ไม่มีหมดจากประเทศไทย ตราบใดคุณยังอยู่ประชาชนไม่พ้นทุกข์ครับ ไม่ต้องพูดถึง นิโรธแล้วก็มรรคเลยนะ ถูกไหมฮะ ไม่ต้องพูดถึงนิโรธแล้วก็มรรค เอาแค่ สมุทัยเนี่ยฮะทุกสมุทัยคือ เหตุแห่งปัญหาหรือเหตุแห่งทุกข์เนี่ย เหตุที่แท้จริงคือประยุทธ์จันทร์โอชา และเหตุที่แท้จริงลึกกว่าไปนั้นอย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมมาแต่ต้นไง เหตุที่มันลึกไปกว่านั้นเพราะว่า คุณไม่ได้มาตามครรลองของประชาธิปไตยอันนี้คือเหตุของปัญหาบ้านเมืองที่มันวุ่นวาย ประชาชนเดือดร้อนประชาชนลำบากไม่มีข้าวจะกินไม่มีเงินจะใช้หนี้สินพลุงพลังอีลุงตุงนางเต็มไปหมด อนาคตประเทศชาติไม่มีอนาคตลูกหลานไม่รู้จะไปทางไหน ถูกไหมฮะ เหตุแห่งทุกข์คืออะไร คุณยึดอำนาจมา คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรบริหารประเทศเนี่ยนะ ต่อให้มีประท้วงก็เป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตยครับ ก็แก้ปัญหาโดยครรลองของประชาธิปไตยซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้ในครรลองของประชาธิปไตย แต่คุณอยากได้อำนาจคุณก็เอาปากกระบอกปืนไปจ่อแล้วก็ยึดอำนาจมา อันนี้มันคือเหตุแห่งทุกข์ประการแรกที่มันเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นปั๊บเหตุแห่งทุกข์มันเกิดขึ้นละเพราะคุณมายึดอำนาจคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง คุณมาครองอำนาจ5 ปี ในรัฐบาลคสช.ถูกไหมฮะ อยู่5 ปีในรัฐบาลคสช.ใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จใช้มาตรา1มาตรา44มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ เพราะอำนาจที่มาจากรัฐประหารนั้นมันแก้ปัญหาในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ ประชาชนก็เป็นทุกข์ ถูกไหมล่ะ เป็นทุกข์ว่าอะไรเพราะคุณแก้ปัญหาไม่ได้ บางคนเขาพูดหนักคือไม่มีสมอง อยู่ทหารอยู่ในรั้วก็แค่ทหารแต่ลิมาเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้คือเหตุ แห่งทุกข์หรือเหตุแห่งปัญหา หลังจากนั้น พออยู่ในอำนาจครองอำนาจ นะโดยระบบคสช.มีการร่างรัฐธรรมนูญปี 60 ถูกไหมฮะ การร่างรัฐธรรมนูญปี 60 แทนที่จะร่างไปตามครรลองความถูกต้องความเป็นธรรม ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับ การร่างรัฐธรรมนูญปี 60 ใครเห็นค้าน ใครเห็นต่างจับเข้าคุกหมด จำได้ไหมครับ หลายคนถูกจับผมนี่ไปช่วยสสกุ้งสสเชียงใหม่อ่ะ นะติดคุกอยู่เป็นเดือนครับ ข้อหาคืออะไรไหม ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี 60 ไม่เห็นด้วยกับร่างจับเข้าคุกทันที7 วันครับเบื้องต้น ถูกขังอยู่เป็นเดือนกว่าจะประกันตัวออกมาได้ อันนี้คุณสร้างทุกประการที่สองต่อมาอีกก็คือต้องการเขียนรัฐธรรมนูญนั้นเพื่อสืบทอดอำนาจตนเอง พลเอกประยุทธ์ ถ้าเขียนรัฐธรรมนูญแบบ ให้มันตรงไปตรงมา ไม่มีปัญหาหรอกครับ ปัญหา มันจะน้อยลง แต่ด้วยเหตุปัญหาที่คุณทำอย่างนั้น แน่นอนดีครับบ้านเมืองไม่ได้ปกครองด้วยหลักนิติรัฐหลักนิติธรรม ถูกไหมฮะพอรัฐธรรมนูญ60ออกมาปรากฏว่าเอาสว250คนมาไว้เลือกตนเองอย่างนี้เขาเรียก คุณรู้ธรรมะไหมล่ะครับพลเอกประยุทธ์อย่างนี้เขาเรียก เป็นธรรมะไหมล่ะหลักนิติธรรมไหมล่ะไม่เป็น เอายุทธศาสตร์ชาติมาอยู่20 ปี เอากรรมการยุทธศาสตร์ชาติวันนี้มีอะไรบ้างครับกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยผมถามจริงอ่ะวันนี้โผล่หัวไปอยู่ที่ไหนแล้วครับรู้สึกจะ 70-80 คนนะไปอยู่ที่ไหน ถูกไหม กรรมการยุทธศาสตร์ชาติไปไหนหมดอ่ะ กินเงินเดือนหรือเปล่าภาษีอากรพี่น้องประชาชนทั้งนั้น และกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ วันนี้ทำอะไรดีขึ้นบ้างไหมล่ะครับ ถูกไหมฮะ ทำอะไรดีขึ้นไหมครับ ผมก็เห็นบ้านเมืองมีแต่ทรุดลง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  การเมืองนิ่งไหมไม่นิ่งครับมีแต่เอารัดเอาเปรียบนี่เขียนกฎหมายร่างกฎหมายแค่ ร่างกฎหมายไอ้เลือกตั้งสสยังไม่สำเร็จเลยเพราะอะไรเพราะเจตนาไม่ดีแต่แรก ไม่เป็นไปตามคันลองของหลักนิติรัฐหลักนิติธรรม อันนี้แหละหากคือมันเหตุแห่งปัญหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้ไหมคุณต้องสอนอย่างนี้ ไม่ใช่บอกว่าค่าไฟแพงคุณไปดูเรื่องอริยสัจสี่คนละเรื่องเลยครับ นั่นคือแสดงเห็นถึงความคุณไม่ได้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ในมูลนะในความเห็นของผมเนี่ยเพราะผมนี่ศึกษาอย่างถ่องแท้นะครับ ถูกไหมฮะ เหตุแห่งทุกข์ของประชาชนวันนี้คือตัวคุณ ไม่ใช่ใครเลยครับ พอปัญหาโควิดมานะปลายปี 42 ต้นปี 43 ประกาศพรกฉุกเฉิน ทุกวันนี้ยังใช้พรกฉุกเฉินอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเหตุแห่งปัญหาของทุกข์เหมือนกัน เพราะการที่ประเทศใดมีพรกฉุกเฉินครองอำนาจอยู่ในเมือง การท่องเที่ยวไม่มีทางไม่ต้องพูดถึงโควิดครับเขาไม่อยากมา ประกันเขาก็ไม่จ่ายใครจะอยากมาล่ะครับต่างประเทศเวลาไปเที่ยวที่ไหนเขามีประกัน การแสดงสิทธิเสรีภาพหลายๆอย่างก็ไปตั้งข้อหาเขาผิดพรกฉุกเฉินมั่งไอ้นนคือพูดง่ายๆประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อจะเอาผิดผู้มีความเห็นต่าง อ้างเรื่องโควิด สิ่งเหล่านี้นะครับคือเหตุของปัญหานะครับ เรื่องค่าไฟฟ้าแพงนี่เหมือนกัน นะเรื่องของแพงมาม่าจะขึ้นราคาเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการยึดอำนาจ ถ้าเป็นรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการสืบทอดอำนาจ การแก้ปัญหาก็ไม่เหมือนกับประยุทธ์แก้ปัญหานะครับ วันนี้การแก้ปัญหาพลเอกประยุทธ์คืออะไรไหมมันขึ้นก็ต้องขึ้น เฮ้ยอย่างนี้เขาไม่ได้เรียกว่าแก้ปัญหา มันขึ้นก็ต้องขึ้น แล้วไปดูมันขึ้นเพราะอะไร เอ้า อย่างนี้เขาเรียกแก้ปัญหาเลยครับ เขาเรียกว่าแก้ตัวแบบน้ำขุ่นๆถูกไหมล่ะ มันไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหามาม่าขึ้นราคาบอกอ๋อก็ต้องไปดูก็เอาของมันขึ้นน่ะ มาม่าเขาก็ต้องขึ้น เอ้า แล้วคุณจะเป็นนายกทำภาษาอะไรล่ะครับ ใช่ไหมฮะ แล้วพอเข้าไปดูผลกำไรผลประกอบการของบริษัทมาม่าหรือบริษัทเกี่ยวกับไอเนี่ย ตั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าแต่ละบริษัทก็ยังมีกำไรหลักพันล้าน อย่างนี้คุณพูดแบบเอื้อประโยชน์เจ้าสัวนี่นา นะครับไม่อยากใช้คำว่านี่หว่านะนี่นา ถูกไหมเพราะอะไรเพราะคุณไม่มีความรู้คุณไม่มีความสามารถ เขาถึงไล่คุณทุกวัน สิ่งเหล่านี้นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์รู้ถึง อริยสัจสี่ที่แท้จริง คุณจะเข้าใจว่าเหตุแห่งทุกข์ของประชาชนคือคุณเอง คือตัวพลเอกประยุทธ์นั่นแหละครับคือเหตุแห่งทุกข์ของประชาชนไม่มีประยุทธ์วันนี้ประชาชนไม่ลำบากแบบนี้ครับ ผมกล้าพูดคำนี้เต็มปากเต็มคำครับ วันนี้ใครขายอะไรบ้างอสังหาริมทรัพย์ทรุดกันหมด หมู่บ้านจัดสรรสมัยก่อนไม่ต้องเสียค่าภาษีที่ดินโรงเรือนเพราะเขาทำการค้าอยู่แล้วคุณเก็บภาษีเขาอยู่แล้ววันนี้หมู่บ้านจัดสรรแบกภาระภาษีโรงเรือนและที่ดิน ประชาชนแบกภาระภาษีโรงเรือนและที่ดิน และค่าปรับภาษีโรงเรือนและที่ดินปรับกัน20 40ปรับ 100% จะบ้าเลยครับ สตังค์ก็ไม่มีอยู่แล้ว ปรับเขา ชนิดแบบขูดรีดขูดเนื้อขูดเลือด นะ จากปูอ่ะ ปูมีเลือดที่ไหนแล้วครับ สิ่งเหล่านี้คือ ผู้นำที่ ไม่เข้าใจปัญหา นะฮะปัญหามันจึงเกิดและหมักหมมและสมทบไปเรื่อยๆเพราะอะไรคุณไม่เข้าใจเหตุปัญหาที่คุณกำลังสอนคนเนี่ย นะเอาผ้าเหลืองมาห่มแล้วขึ้นธรรมะเทศสอนประชาชนเนี่ยนะครับ ไม่ได้อุปัชฌาย์ไม่ได้บวชมา แล้วเสือกไปสอนประชาชน <laughs> ก็เลยสอนผิดสอนถูกไงครับ แทนที่มองเหตุปัญหาคือตัวเราเอง กลับไปมองว่าเหตุปัญหามันคืออะไร ค่าไฟขึ้นราคาเหตุปัญหาเพราะน้ำมันแพง ไม่ใช่ น้ำมันแพงเพราะอะไรล่ะครับ ก็เพราะคุณนี่แหละ ใช่ไหมล่ะ คุณนี่แหละเป็นต้นเหตุปัญหาอยู่ประการหนึ่งคุณต้องไปแก้ปัญหาเรื่องอื่น เพื่อไม่ให้น้ำมันแพงหรือขึ้นมาขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่ไปลำไม่ดีเลยโทษปี่โทษกลอง จริงๆเลยผมไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับ แต่เป็นภาษาบ้านๆก็แหมผมว่าเขาด่าเช็ดแล้วอะ <laughs> ถึงว่า 84,000 เซลล์เขาพูดถึงนี่นะครับ นะฮะ เขาพูดถึงอย่างนั้นจริงๆนะประชาชนเนี่ยอ้าวทุกข์สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ นิโรธ นะครับนิโรธเนี่ยมันเป็นเรื่องหนทางไป สู่การดับทุกข์ นะ แล้วก็มรรคเนี่ยเป็นเรื่องของข้อปฏิบัติในการที่จะไปดับทุกข์ ความจริงเนี่ยถ้าจะว่ากันจริงๆตามเส้นทางเขาเรียกว่าทุกข์สมุทัยมรรคแล้วก็มานิโรธ นะแต่ว่าภาษาคล้องคือนิโรธแล้วก็ไปมรรค นะมรรคเนี่ยเป็นเรื่องของ ทางดับทุกข์ให้กับประชาชนดีครับหนทางที่มันจะดับทุกข์ไม่ยากอะไรเลย ก็ลาออกไปสิครับ ประยุทธ์ ครบ8 ปีเนี่ย23 24 สิงหาออกไปสิครับ อันนี้ทางแก้ปัญหาในการดับทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน หลังจากนั้นก็เลือกตั้งใหม่ นี่แหละครับคือมรรค หลังจากนั้นเนี่ยคุณยุบสภาไป หรือไม่ก็คุณลาออก เนี่ย23 ก่อน 23เนี่ยอย่าให้เขาด่ามากกว่านี้อย่าให้เขาแช่งมากกว่านี้ อย่าไปหวังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อจะให้ตัวเองได้ประโยชน์ ก็ลาออกไป เขาก็ตั้งคณะ รัฐบาลชุดใหม่ นั่นแหละครับคือ อะไรรู้ไหม คือมรรคครับ นะมันคือมรรค เข้าใจไหมประยุทธ์ นั่นแหละนะครับข้อปฏิบัติในการดับทุกข์ที่แท้จริงคุณลาออก ทางดับทุกข์คือรีบประกาศทันทีครับ นานิโรธประกาศทันทีว่าวันที่23สิงหาคมนี้ผมจะ ขอลาออกเพราะผมอายที่จะอยู่ต่อ8 ปีนายกรัฐมนตรีเขานับตั้งแต่คสช.วัน23นี้มันครบพอดี8 ปีผมอายที่จะอยู่ต่อผมขอทำแบบพลเอกเปรมติณสูลานนท์ผมขอลาออก นั่นแหละครับคือทาง ดับทุกข์ นะ ทางดับทุกข์ครับ มันคือมรรค สุดท้ายข้อปฏิบัติในการดับทุกข์จริงๆเลย คือทุกข์ของประชาชนต้องถูกดับโดยอะไรไหมโดยการเลือกตั้งใหม่ เอาระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเข้ามา พรรคใดที่เขามีความรู้ความสามารถในการบริหารใครที่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีให้มันเป็นไปตามครรลอง ให้เป็นไปตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย แต่ไม่ใช่จะมายื้ออยากจะอยู่ในอำนาจไปตลอดอีก แล้วมาพูดถึงอริยสัจสี่พลเอกประยุทธ์ ผมบอกได้เลยว่าคุณพูดผิดอย่างสิ้นเชิงครับ นะไม่รู้ อย่าไปสอนชาวบ้าน ไม่ได้รู้ลึกเรื่องอริยสัจสี่ที่แท้จริงอย่าไปสอนชาวบ้านครับ อริยสัจสี่นะครับเป็นหลักธรรมะที่มีความสำคัญมากนะครับ ต้องรู้จริงด้วย ต้องรู้แก่นแท้ของอริยสัจสี่ด้วยนะครับ ตำราท่านผู้ชมเลยไหมตำราอริยสัจสี่เขียนเรื่องสี่ประการนะครับอริยสัจสี่เนี่ยตำราในทางพุทธศาสนาเล่มขนาดนี้ครับ ผมจะบอกให้ผมนี่อ่านมาเกือบตาย เล่มขนาดนี้ ไม่ใช่เล็กๆนะครับคำว่า อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนี่เขาบรรยายเล่มขนาดนี้ประยุทธ์จันทร์โอชามีปัญญาอ่านเลยครับ ห่มผ้าเหลืองยังไม่อุปชาที่ท่านอดิศรพูดนี่นะ คือโจรห่มผ้าเหลืองมาเทศสอนประชาชนท่านอดิศรพูดอย่างนั้นนี่นะครับผมนี่เห็นด้วยชัดเจนเลย เห็นอย่างยิ่งเลยเห็นภาพด้วย จริงๆเลยผมไม่รู้จะพูดคำไหน ไฟฟ้าขึ้นราคาบอกเอาถึงคราวขึ้นมันก็ต้องขึ้น คุณไปศึกษาธรรมะบ้างหรือเปล่าคุณนั่นแหละครับประยุทธ์ไปศึกษาธรรมะบ้างหรือเปล่า ไม่จะไปบอกประชาชนให้ไปศึกษาธรรมะเขารู้มากกว่าคุณ ไฟฟ้าขึ้นมันเหตุจากอะไร มันจะขึ้นมันก็ต้องขึ้นมาม่ามันจะขึ้นมันก็ต้องขึ้นเอ้า แล้วค่าแรงมันจะต้องขึ้นมันทำไมไม่ขึ้นล่ะครับ ภาษีมันควรจะลดยามประชาชนลำบากทำไมไม่ลดล่ะครับ แล้วทำไมเขาไล่ออกเขาคุณควรจะออก เพราะเขามองมันอยู่ไม่ได้ต่อไปแล้วมันเป็นตัวปัญหา แล้วคุณทำไมไม่ออกล่ะครับ หัดกลับมามองตัวเองว่าปัญหาประเทศชาติบ้านเมืองณเวลานี้มันเกิดจากอะไร ไม่ได้เกิดจากประชาชนนะครับ เกิดจากผู้นำประเทศที่ยึดอำนาจโดยไม่มีครรลองครองธรรม พูดกันตรงๆครับการยึดอำนาจเนี่ยก็คือไม่เป็นไปตามครรลองอยู่แล้ว ยึดอำนาจมา เขียนกฎหมายร่างกฎหมายเพื่อสืบทอดอำนาจแล้วก็อยู่เพื่อสืบทอดอำนาจแล้วยังไม่หยุดและอยากจะอยู่ต่อ บัตร500หารเกิดจากอะไรล่ะครับไม่ใช่ผู้มีอำนาจสั่งอยู่ข้างหลังสุดท้ายไปไม่รอด เพราะอะไรมันขัดต่อรัฐธรรมนูญขัดต่อหลักเกณฑ์ขัดต่อหลักการขัดหลักทุกหลัก ก็ไปไม่รอด อย่างนี้เขาเรียกมีคุณธรรมเลยครับ เอาไปเอามา ไปไม่รอดไม่รู้ทำไงนี่ จะกลับไปโหวตใหม่ก็ไม่ได้ก็เลยใช้ระบบสภาล่ม ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รู้เลยครับสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้คือธรรมะนะครับ อันนี้อะไรคือธรรมะอย่างแท้จริง เหตุแห่งปัญหาต้นตอแห่งปัญหาคือคุณ ไม่ใช่ประชาชน น้ำมัน แพงของแพง นะครับ การแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชนแก้ไม่ได้ลูกหลานในอนาคตบอกไม่ถูกไม่รู้จะยังไงวันนี้คนเป็นหนี้เป็นสินไม่รู้จะตอบยังไงว่าเมื่อไหร่จะใช้หนี้หมด อย่าว่าจะใช้หนี้หมดแล้วครับเมื่อไหร่จะพอมีสตังค์ ผ่อนแบงค์ผ่อนธนาคารตอบไม่ได้ เหตุปัญหาอย่าไปโทษประชาชนว่าเอาก็คุณไม่หาสตังค์ ถ้ามองลึกๆทำไมเขาพยายามหาสตังค์อยู่แล้วแต่เขาหาไม่ได้ ทำไมเขาหาไม่ได้เพราะเศรษฐกิจไม่ดี ทำไมเศรษฐกิจไม่ดี หนึ่ง เพราะคุณเป็นผู้นำที่ไม่มีวิสัยทัศน์ไงล่ะครับ คุณเป็นผู้นำทางทหาร แล้วยึดอำนาจมา เศรษฐกิจมันก็แก้ไม่ได้ ทำไมมันแก้ไม่ได้นอกจากเป็นทหารแล้ววิสัยทัศน์ ความคิดความอ่านในการแก้ปัญหาคุณมีในขีดจำกัด แถมยังไม่พอเหตุปัญหาคืออะไรทุจริตคอร์รัปชัน วันนี้ไปดูดิครับบ้านเมืองเนี่ย มีแต่สิ่งที่มันสกปรกเยอะแยะมากมาย ประยุทธ์จันทร์โอชามองเฉยหมดละครับ แก้ปัญหาอะไรได้บ้างล่ะ สิ่งเหล่านี้แหละครับเขาเรียกว่าอริยสัจสี่ มองทุกข์ เอาตัวทุกข์มาเป็นตัวตั้งและย้อนไปดูว่าสาเหตุของทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะใครเกิดขึ้นเพราะอะไร นะครับแล้วก็ไปหาทางว่าเอาละ ทางที่มันจะไปสู่ทางดับทุกข์ได้นะมันต้องทำยังไงและสุดท้ายครับเราจะปฏิบัติยังไงให้มันพ้นทุกข์ นะภาษาธรรมะคือทุกข์สมุทัยมรรคและก็นิโรธนะครับ นะถ้าจะว่ากันลำดับจริงๆมรรคแล้วก็ไปนิโรธ นิโรธนี่ก็คือหมายความว่าข้อปฏิบัติในการดับทุกข์อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแต่ต้นน่ะ มรรคในที่นี้ก็คือ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ นั่นแหละคือการดับทุกข์ของประชาชน ประชาชนจะมีอนาคต นะครับ วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ช่วยสอนธรรมะมามากพอสมควรนะครับขออนุญาตดูสักนิดหนึ่ง นะฮะท่านผู้ชมก็วันแบตเครื่องนี้ผมจะดับอยู่พอดีนะฮะโอ้นะครับก็เขียนมาค่อนข้างเยอะนะครับขอบพระคุณนะครับไม่อยากเห็นหน้าประยุทธ์เห็นหน้าแล้วอยากจุดจุดจุด โอ้ยไออีกแล้ว นะครับปัญหามีไว้ให้แก้ นะไม่แก้แล้วยังแถไปเรื่อย นะครับอะไรคนอะไรหน้าด้าน เจดำอมหิตนะพูดด่าใครก็ไม่รู้นะตามมันนอกก็7 บาทแล้วมาม่าเห็นไหมนี่เขาจะขึ้น8แล้วนะครับ ตอบแบบซ้ำๆซ้ำเติมประชาชนนะคุณและคุณเสถียรคุณทวินบอกว่าใครอะไรตัวบอกไปปลูกกินเอง มันเอื้อเจ้าสัวอยู่แล้วอ๋อนะครับ อ่ะนะครับแบตหมดพอดีนะสำหรับเครื่องอ่านขอไปท่านผู้ชมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับประชาชนไม่ต้องการบัตรคนจนค่ะต้องการมีงานสร้างถูกต้องฮะประชาชนเขาไม่ต้องการบัตรคนจนหรอกแต่รัฐบาลนี้ดีใจกับได้ให้บัตรคนจน ดีใจที่คนจนเยอะขึ้นรัฐบาลนี้ รัฐบาลไหนๆในโลกนี้เขาจะเสียใจมากถ้าคนจนมากขึ้น แต่รัฐบาลนี้ดีใจเพราะคนจนมากขึ้น และยังจะมาคุยว่าวันนี้ค้นพบคนจนมากขึ้นก็มันจนก็เพราะคุณนั่นแหละครับ นี่แหละคือเหตุแห่งปัญหาครับอริยสัจสี่ที่แท้จริง ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ แสดงความคิดเห็นกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กับผมจำนงค์ ไชยมงคลครับขออนุญาตใช้เวลาเพียงแค่นี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ